บทที่สอง เคล็ดวิชาหัวใจทศกัณฐ์ สวนพฤกษศาสตร์ของคณะเวทมนต์เขตนอกมีการเปิดให้บุคคลทั่วไปของโรงเรียนเดินท่องเที่ยวได้มันจัดเป็นเขตสาธารณะอย่างหนึ่ง ในเขตนี้มีเพียงต้นไม้ที่พลังปราณวิญญาณเบาบางซึ่งใช้ฝึกปรือเพื่อรวบรวมปราณวิญญาณยามว่างสำหรับผู้ที่ขยันหมั่นเพียรนอกจากนี้ยังเป็นที่นิยมวัยรุ่นคู่รักมาผ่อนคลายจากการเรียนรู้และเป็นจุดเปลี่ยวในตอนราตรี ขณะนี้นพเก้านั่งอยู่ใต้ต้นไทรสูงแปดเมตรกำลังอยู่ในท่าขัดสมาธิโดยมือทั้งสองข้างแบออกทำท่าสมาธิด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลามักจะมีกลุ่มสาวๆเฝ้าดูเป็นระยะแต่นพเก้าก็คร้านจะสนใจ
ระบบ แสดงค่าสถานะของข้าได้หรือไม่
ค่าสถานะของโฮสต์อายุ สิบแปด ปี ขีดจำกัดอายุขัย เจ็ดสิบหก ปี เขตแดนหลอมศิลาขั้นที่เก้าขั้นกลางค่าพลังปราณ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรทักษะการต่อสู้มังกรเก้าดาราวิชาปัตตภีขั้นกลาง เคล็ดวิชาอสูราทองคำวิชาปัตตภีขั้นสูงพรสวรรค์ไม่มีพลังเทพศูนย์ เมื่อมองดูสถานะปัจจุบันนพเก้าก็รู้สึกรับไม่ได้เป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามเส้นทางการฝึกปรือไม่สามารถเร่งรีบได้จำเป็นต้องก่อตั้งรากฐานให้มั่นคงสำหรับนพเก้าในชาติที่แล้วของเขาเขาไม่สามารถบรรลุเขตแดนเจ้าสวรรค์ได้ตามจริงหากเขาไม่ถูกลอบโจมตีก็มีโอกาสที่จะฝ่าด่านสำเร็จเพียงสามส่วนสิบเท่านั้นเนื่องจากก่อนช่วงอารยธรรมจะฟื้นฟู เหล่าผู้บ่มเพาะมีเพียงค่านิยมที่จะยึดระดับพลังบ่มเพาะเป็นหลักเพื่อแสดงถึงความแข็งแกร่ง ส่งผลให้ผู้ที่ต้องก้าวข้ามทันสวรรค์นั้นมีไม่ถึงหนึ่งคนจากร้อยคน เป็นแนวคิดที่ทำให้สังคมตกต่ำสิ้นดี ในฐานะนายน้อยคนโตของตระกูล ภายในตระกูลมีการแข่งขันแย่งชิงทรัพยากรกันสูงมาก ยิ่งอยู่ตำแหน่งสูงยิ่งมีศัตรูมากเพื่อที่จะปราบเครือญาติเพื่อแย่งชิงทรัพยากรนอกจากความกดดันแล้วต้องเร่งยกระดับฐานการฝึกปรือให้สูงขึ้นและเร็วขึ้นเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยการแสดงความสามารถในปัจจุบัน เขาจึงได้ขึ้นแท่นจัดอันดับผู้มีพรสวรรค์โดยอยู่ที่ลำดับที่สิบเอ็ดของผู้มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีของเมืองเวสสุวรรณ
ในครั้งนี้ข้าจะเข้าสู่อันดับหนึ่ง ไม่ ข้าจะไร้เทียมทาน
ในชีวิตนี้เขาวางแผนที่จะวางรากฐานให้แข็งแกร่งกว่าระดับเดียวกันอย่างน้อย หนึ่งพัน เท่าด้วยการสนับสนุนของทรัพยากรที่ไร้ขีดจำกัดและการสนับสนุนในฐานะผู้สืบทอดโดยตรงของตระกูลอสุราทองคำ มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้หลังจากสำรวจสภาพร่างกายของตัวเองพร้อมแล้วก็ถึงเวลาฝึกเคล็ดวิชาใหม่แทนที่วิชาระดับปัตตภีขั้นสูง วิชานี้มันขยะเกินไป
ครั้งนี้ข้าจะเลือกเคล็ดวิชาระดับเทพเจ้าตั้งแต่เริ่มต้น เคล็ดวิชาหัวใจทศกัณฐ์
ด้วยความทรงพลังที่สามารถกำราบสวรรค์สะบั้นนรกนี้เขาเคยสร้างความโกลาหลมานับครั้งไม่ถ้วนน่าเสียดายที่เขาเริ่มฝึกวิชานี้ในขอบเขตราชันยุทธไม่เช่นนั้นเขาจะกลายเป็นผู้ไร้เทียมทานที่สุดอย่างแน่นอน นับตั้งแต่โบราณกาลการฝึกวิชามารถือเป็นศาสตร์นอกรีตที่ทุกคนเกลียดชัง เพราะเมื่อผู้บ่มเพาะเริ่มเข้าสู่วิถีมารจะมีการกัดกินจิตใจของมนุษย์ส่งผลให้ความคิดบิดเบี้ยวแลกกับการที่ทลายข้อจำกัดด้านการบ่มเพาะโดยฝืนกฎแห่งกรรม ย้อนกลับไปเมื่อสามร้อยปีก่อนผู้บ่มเพาะสายมารได้ออกอาละวาดทั่วสารทิศ ประกาศสงคราม ปล้นชิง ยึดอำนาจ สร้างกองกำลัง ส่งผลให้ภาคตะวันออกและภาคกลางเต็มไปด้วยเปลวไฟแห่งสงครามโดยระยะเวลาสงครามยาวนานถึงหกสิบปี จึงสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของฝ่ายธรรมะ แต่กระนั้นก็ส่งผลให้ชะลอการพัฒนาของความแข็งแกร่งของวัฒนธรรม ส่งผลให้ภูมิภาคทั้งสองถูกกดขี่ข่มเหงมาถึงปัจจุบันจากคนภูมิภาคอื่น ศาสตร์มารลึกลับที่นพเก้ากำลังแสดงสัญลักษณ์มือรูปแบบต่างๆก็ไม่มีข้อยกเว้น หากถูกจับได้จะถูกประหารล้างชั่วโคตรทันที แต่นพเก้าหาได้สนใจไม่ เนื่องจากความเสื่อมโทรมของอารยธรรม เรื่องผู้ฝึกยุทธสายมารจึงกลายเป็นเรื่องเล่าปากต่อปาก หากไม่แสดงออกมาอย่างชัดเจนก็ยากที่จะสืบสวน ศาสตร์ลับโซ่ตรวนมรณะนิรันดร์ หลังจากประสานมือครั้งสุดท้าย เขาได้พ่นแก่นโลหิตออกมาจากปาก แล้วส่งเข้าไปที่กลางหน้าอก โดยไม่รอช้านพเก้าพึมพำท่องคาถาออกมาเป็นภาษาที่มนุษย์ฟังแล้วน่าขนลุกเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นแก่นโลหิตเหมือนกับมีชีวิต มันตรงเข้าไปที่หน้าอกวาดเป็นอักขระสีแดง ผ่านไปหนึ่งก้านธูปเลือดก่อตัวเป็นสัญลักษณ์ยันวิญญาณแปดทิศ แล้วซึมซับเข้าสู่ผิวหนังไม่ปรากฏให้เห็นอีกต่อไป ภายในจักรวาลในจิตใจของนพเก้า รอบด้านเต็มไปด้วยหมู่ดาวนับไม่ถ้วน โดยจุดศูนย์กลางของกาแล็กซี่มีศิลาสีทองรัศมีเก้าร้อยกว่าเมตรอยู่ตรงกลางและมีดาวหางเก้าดวงหมุนวนรอบศิลาสีทอง ทันใดนั้นมียันวิญญาณสีเลือดปรากฏขึ้นด้านล่างก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นรูปหัวกะโหลกสีแดงที่ดูชั่วร้าย หัวกะโหลกอ้าปากที่มีฟันแหลมคมออกมา ตามด้วยโซ่ตรวนสิบกว่าเส้น มันเข้าไปมัดศิลาสีทองที่ลอยอยู่กลางกาแล็กซี่ นพเก้าพ่นลมหายใจสีดำออกมาจากจมูกและปาก เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการร่ายศาสตร์มารลึกลับ
ด้วยวิธีนี้ข้าสามารถทำให้รากฐานแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร้ที่สิ้นสุด
นพเก้าตัดสินใจแล้วที่จะเลือกวิธีของผู้ฝึกมารตั้งแต่เริ่มต้นในชีวิตนี้ โดยศาสตร์มารลึกลับที่เขาบ่มเพาะจัดอยู่ในลำดับที่หนึ่งของศาสตร์มารทั้งหมด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีน้อยคนนักที่สามารถฝึกฝนวิชานี้แล้วบรรลุเป็นเซียนได้ เนื่องจากเงื่อนไขที่โหดหินและโหดร้ายต่อตนเอง ผู้บ่มเพาะสายมารส่วนใหญ่เลือกที่จะยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เงื่อนไขที่ว่าคือ หากอยากฝ่าด่านไปสู่ขั้นถัดไปจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรมากกว่าคนทั่วไปถึง หนึ่งพัน เท่า แม้จะมีข้อกำหนดที่เรียบง่ายแต่คนรวยที่ไหนจะทนกับสิ่งนี้ได้ ยกเว้นผู้ที่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริง หากไม่มีทรัพยากรเพียงพอก็มีแต่ต้องฝึกฝนโดยอาศัยปราณฟ้าดินที่เหือดแห้ง มีแต่จะอยู่ในขอบเขตนี้จนสิ้นอายุขัย แต่นี่เป็นเพียงเงื่อนไขแรกเท่านั้น อีกเงื่อนไขคือกลืนกินวิญญาณสิ่งมีชีวิตเดียวกัน หนึ่งพัน ตน ตามความเห็นของนพเก้านี่ก็ไม่ต่างจากการสร้างหายนะให้ตัวเองเช่นกัน แต่ด้วยการพึ่งพาจากระบบ สิ่งนี้สามารถเป็นไปได้ด้วยการเพิ่มพูนทรัพยากรอย่างไม่จำกัด
ระบบ
ช่องทรัพยากร ความจุห้าส่วนห้าวัตถุสร้อยคอทองคำหนึ่งบาท โอสถควบแน่นลมปราณยี่สิบเม็ดโอสถขั้นหนึ่งโอสถปทุโลหิตสี่เม็ดโอสถขั้นสามโอสถชำระไขกระดูกหนึ่งเม็ดโอสถขั้นสี่คริสตวิการมรณะขั้นสี่ นพเก้าใส่ทรัพยากรบ่มเพาะที่มีค่าทั้งหมดลงบนช่องสล็อตทั้งห้าโดยที่ติดตัวมีเพียงโอสถชำระไขกระดูกและโอสถปทุโลหิตอย่างละหนึ่งเม็ดและดาบปะการังทั่วไปหนึ่งเล่ม ในความเป็นจริงก่อนมาถึงสวนพฤกษศาสตร์นพเก้าได้สำรวจทิศทางของสมบัติล้ำค่าระดับรองลงมาเช่นกัน แต่จุดหมายที่ซ่อนสมบัติด้วยความสามารถในปัจจุบัน เขาไม่มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะนำมาได้เพราะมันชี้ไปที่สถานที่สำคัญอย่างโรงประมูล สถานีตำรวจและที่ทำการของผู้มีอำนาจหรือแม้แต่หอพักหญิง บอกตามตรงนพเก้ายังไม่อยากถูกทุบตีจนตายมีเพียงแสงนำทางที่ใหญ่ที่สุดนี้มันบ่งชี้มาที่สวนสาธารณะเขตนอกนี้นพเก้ามองดูโอสถปทุโลหิตในมือขวาแล้วกลืนเข้าไป หลังจากยาเข้าสู่ลำคอก็เริ่มละลายกลายเป็นโลหิตจากนั้นความร้อนภายในกระเพาะเริ่มสูงขึ้นให้ความรู้สึกแสบร้อนเหมือนน้ำลวกจากการปะทุของโลหิตของโอสถ เขาต้องอดทนกับความทรมานจากมันเป็นเวลาอย่างน้อยห้านาทีพลังของยาจึงเริ่มออกฤทธิ์ทันใดนั้นนพเก้าโคจรพลังในตันเถียนเข้าสู่มือขวาแล้วทุบเข้าไปที่ตันเถียนอย่างแรง ศิลาสีทองแตกสลาย ปราณวิญญาณปะทุราวกับสัตว์ร้ายที่ถูกคุมขังมานานแล้วได้รับอิสรภาพในที่สุดมันต้องการออกจากร่างกายของนพเก้าอย่างดุร้าย แต่ก่อนที่มันจะขยายออกไป โซ่ตรวนก็ส่งแสงสีขาวออกมาพร้อมกับมีอักขระหมุนวนอยู่รอบๆโซ่ตรวนเริ่มสั่นสะท้านแล้วบีบอัดปราณวิญญาณที่อาละวาดให้ควบแน่นจนกลายเป็นทรงกลมนพเก้าเริ่มบริกรรมคาถาอีกครั้งจากนั้นโซ่ตรวนเส้นหนึ่งได้ทะลุออกจากพื้นที่ตันเถียน แล้วรัดพันหัวใจของเขา
ผสานวิชา
นพเก้าตะโกนออกมาอย่างดุดัน หัวใจของนพเก้าเริ่มสั่นอย่างรุนแรงและเร็วขึ้นเรื่อยๆจนมีจังหวะการเต้นของหัวใจมากกว่า สองพัน ครั้งต่อนาทีมากกว่าคนทั่วไปถึงสิบเท่าจากผลของเคล็ดวิชาหัวใจทศกัณฐ์เริ่มแสดงผลในขั้นแรกหัวใจของนพเก้าได้แบ่งออกเป็นเก้าช่องในแนวยาว ปราณวิญญาณที่อาละวาดส่วนหนึ่งจากตันเถียนเริ่มหล่อเลี้ยงช่องหนึ่งของหัวใจ จนเกิดสัญลักษณ์รูปหัวกระโหลกปีศาจที่ติดไฟคล้ายกับหัวโกสไรเดอร์โดยมีอักขระล้อมรอบสี่ทิศราวกับหัวกระโหลกมีชีวิตมันสูบกลืนกินปราณฟ้าดินอย่างละโมบ หลังจากกลืนกินไปได้สักพักมันค่อยหุบปากลงโดยแววตาของมันฉายประกายสีแดงขึ้นราวกับมันเริ่มมีเจตจำนงของตนเองวิธีที่หนึ่งเพลิงแห่งความละโมบนี่เป็นทักษะแรกที่นับว่าโกงอย่างแท้จริงของเคล็ดวิชาหัวใจทศกัณฐ์มันมีความสามารถอัศจรรย์โดยใช้แก่นแท้โลหิตของผู้ฝึกตนมาวิวัฒนาการเซลล์เม็ดเลือดแดงในร่างกายส่วนหนึ่งให้กลายเป็นนักรบโลหิตแล้วสามารถเรียกใช้งานออกจากร่างกายมาช่วยต่อสู้ได้ยิ่งมีแก่นแท้โลหิตมากก็สามารถเรียกใช้งานได้มากโดยจะไม่มีผลสะท้อนกลับหากนักรบโลหิตถูกทำลายและนักรบโลหิตจะภักดีต่อร่างหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้หากมันดูดซับแก่นแท้ของสิ่งมีชีวิตมันสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้เองและจะส่งผลกระทบเพิ่มพูนความแข็งแกร่งให้ร่างหลักโดยตรงโดยไม่สนใจระยะทางระหว่างร่างหลักกับนักรบโลหิตหลังจากเข้าสู่วิธีแรกอย่างสมบูรณ์กะโหลกเพลิงมันได้สร้างเส้นลมปราณหลักอีกเส้นไปเชื่อมโยงกับตันเถียนจากนั้นตันเถียนเริ่มก่อรูปขึ้นเป็นรูปร่างของศิลาสีแดงเพลิงจากนั้นทั้งกระโหลกเพลิงและศิลาแดงเพลิงเริ่มส่งเสริมซึ่งกันและกันเพื่อปรับสมดุลของพลังงานปราณที่อาละวาดให้สงบลงตอนนี้เสียงกริ่งดังขึ้นเป็นเวลาบ่ายสามซึ่งเป็นชั้นเรียนสุดท้ายจึงไม่มีใครอยู่ในสวนสาธารณะยกเว้นนพเก้าหากคนอื่นๆมาเห็นเขาในสภาพปัจจุบันจะต้องตกใจเป็นแน่เพราะภายนอกตามร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเส้นโลหิตสีแดงทั่วทั้งใบหน้าและร่างกายราวกับคนที่มีสัญญาณธาตุไฟแตกสิ่งนี้มาจากผลกระทบของปราณวิญญาณที่อาละวาดร่วมกับผลของโอสถโลหิตปะทุหากเขาไม่จัดการอย่างทันท่วงทีคงระเบิดตายอย่างอนาถแต่ด้วยประสบการณ์และการคำนวณที่เที่ยงตรงของเขาเขาสามารถทำให้สถานการณ์ของเขาดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงเกิดเสียงดังกึกก้องในตันเถียนของนพเก้าเกิดสัญญาณของการทะลวงด่านเกิดคลื่นระเบิดลมปราณในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรรอบตัวเขา เป็นผลกระทบที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ฝึกปรือขอบเขตหลอมศิลาขั้นที่หนึ่ง ภายใต้การรับรู้ของเขาเกิดดาวหางหนึ่งดวงลอยวนเวียนรอบศิลาอย่างเชื่องช้าขณะที่ดูดสสารปราณวิญญาณรอบบริเวณสิ่งนี้เกิดจากการดูดซับปราณตามธรรมชาติของร่างกายยิ่งแรงดึงดูดมากก็สามารถซึมซับได้มากตามพรสวรรค์ของร่างกายแต่ละคนแน่นอนว่าร่างกายปัจจุบันของนพเก้าเป็นกายามนุษย์จึงซึมซับได้ไม่เกินหนึ่งเมตรต่อชั่วโมงสิ่งนี้แทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าตีเหล็กก็ต้องตีตอนที่ร้อนเขาหยิบโอสถชำระไขกระดูกกลืนลงไป ภายใต้ของผลยาคุณภาพสูงชนิดนี้มีการออกฤทธิ์ทันทีช่วยซ่อมแซมหลอดเลือดเส้นลมปราณ ทางเดินหายใจ ระบบอวัยวะภายใน รวมถึงชำระสิ่งสกปรกในร่างกายออกไป หากเป็นผู้คนฐานะทั่วไปเห็นสิ่งนี้จะต้องสาปแช่งเขาอย่างแน่นอน เนื่องจากใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองเกินไป ต้องรู้ก่อนว่าก่อนจะทะลวงไปสู่ระดับถัดไปหรือขอบเขตขัดเกลาศิลาพวกเขาจะใช้โอสถนี้ในขอบเขตหลอมศิลาขั้นที่เก้าขั้นสูงสุดเพื่อให้ได้ผลชำระอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทะลวงระดับถัดไป มีแต่ลูกหลานตระกูลร่ำรวยเท่านั้นที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ เพราะแต่ละขั้นของขอบเขตหากกินโอสถชำระไขกระดูก ทุกครั้งจะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะพัฒนากายามนุษย์เป็นกายาปัตตภี อย่ามองว่านี่เป็นโอกาสเพียงน้อยนิด ตามธรรมชาติผู้มีร่างกายพิเศษมีแบ่งออกเป็นหกระดับคือ กายามนุษย์ กายาปัตตภี กายาสวรรค์ กายาเซียน กายาเสมือนเทพ และกายาเทพเจ้า โดยกายาปัตตภีมีแค่หนึ่งในร้อยเท่านั้น กายาสวรรค์มีเพียงหนึ่งในพัน และกายาเทพเจ้ามีเพียงหนึ่งในล้าน ผู้มีกายาเทพเจ้าล้วนแต่เป็นบุตรแห่งสวรรค์ที่สร้างตำนานกลายเป็นบุคคลสำคัญแห่งยุคทั้งสิ้น หลังจากสิ้นสุดการโคจรพลัง ภายนอกร่างกายของนพเก้ามีคราบสีดำจากสิ่งสกปรกที่ขับออกจากกระดูก หลังจากกำหมัดเขารู้สึกถึงพลังที่ไร้ที่สิ้นสุดสามารถต่อยรถบรรทุกสองคันจนเละได้ ตอนนี้เขาอยู่ที่ขอบเขตหลอมศิลาขั้นที่หนึ่งขั้นต้น แต่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของศิลาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร หากเปรียบเทียบกับขั้นเดียวกันเขามีพลังมากกว่ากันถึง หนึ่งพัน เท่า อันเป็นผลจากศาสตร์ลับโซ่ตรวนมรณะนิรันดร์ หลังปรับสภาพร่างกายแล้ว นพเก้าเดินไปที่สนามธรรมชาติที่ห่างออกไปจากแท่นน้ำพุ เขาเข้าไปในป่าลึก ห้าร้อย เมตร ต่อให้เขาตัวเหม็นแค่ไหนก็ตามเขาก็ไม่บ้าพอที่จะลงไปอาบน้ำในแท่นน้ำพุแน่นอน หลังจากชำระร่างกายแล้วสำรวจร่างกายของเขา กล้ามเนื้อส่วนต่างๆเริ่มชัดเจนขึ้น เนื่องจากข้อกำหนดของขั้นแรกสูงเกินไปจึงดูดซับสารอาหารจากร่างกายรวมถึงไขมันไปหมด และด้วยการใช้โอสถชำระไขกระดูก ส่งผลให้ตอนนี้ผิวของเขามีความขาวเนียนและมันวาวขึ้น
อืม ไม่เลวจริง ๆ
ต้องบอกว่าวัยหนุ่มเขาหน้าตาหล่อเหลาจริงๆ น่าเสียดายที่เขาหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งโดยไม่สนใจสิ่งรอบกาย เลยได้แต่ใช้ชีวิตอย่างจืดชืดในวัยรุ่นไร้สาวข้างกาย เป็นหมาโสดนานถึงหนึ่งศตวรรษ สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากสมบัติล้ำค่าจี้หยกของเขา หลังจากกลายเป็นนักผจญภัยในดินแดนรกร้างก็ถูกค้นพบความลับนี้ จึงได้แต่เก็บตัวฝึกปรือหนีการไล่ล่าและแก้แค้นวนเป็นวงจรอุบาท หลังจากดูสภาพร่างกายสักพัก เขาหยิบเสื้อผ้าที่สกปรกโยนขึ้นในอากาศ แล้วใช้ปราณวิญญาณควบคุมน้ำทำความสะอาดและใช้ลมปัดเป่าจนแห้ง ในยุคนี้คาถาชีวิตประจำวันได้รับการสอนอย่างแพร่หลาย ในปัจจุบันสำหรับคนธรรมดาก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้ การจุดไฟทำอาหาร ซักผ้า ทำน้ำอุ่น และถ่ายเทพลังปราณลงบนคริสตัลเพื่อใช้เปิดทีวีเปิดหลอดไฟ คาถาเหล่านี้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมากในชีวิตประจำวัน ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีความจำเป็นต้องอาศัยเทคโนโลยีทั่วไปอีกต่อไป จะมีใช้ในส่วนน้อยในบางพื้นที่ที่พลังปราณวิญญาณขาดแคลน ส่งผลให้หลายอุตสาหกรรมบางส่วนต้องปิดตัวลง มีแม้กระทั่งองค์กรเอกชนบางส่วนร่วมงานกับรัฐบาลเพื่อพัฒนาวิทยาศาสตร์ผสมผสานกับเวทมนต์เพื่อความก้าวหน้าและให้เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศอยู่ต่อไปได้ ในยุคปัจจุบันรัฐบาลแทบผูกขาดเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ทำให้พ่อค้าที่แสวงหากำไรและนักลงทุนจากต่างประเทศไม่สามารถรับได้ แต่ก็ต้องทำใจ ใครใช้ให้รัฐบาลมีความแข็งแกร่งที่สุดล่ะ สัญญาณปรากฏสมบัติฟ้าดินสูงสุดจะเกิดขึ้นอีกใน สิบห้า นาที ขอให้ host เตรียมพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว เสียงระบบเย็นชาดังขึ้น
เจ้าจะไม่บอกข้าหน่อยหรือว่ามันอยู่ที่ไหน
ที่เส้นนำทางที่ใหญ่ที่สุดระยะห่างปัจจุบัน สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ระบบตอบกลับ นพเก้ารีบวิ่งไปตามแสงนำทาง มองดูทิศทางของแสงนำทางมันอยู่ในเขตลึกของสวนพฤกษศาสตร์ระดับหนึ่งติดกับเขตที่สองซึ่งมีรั้วไฟฟ้ากั้นนพเก้ากระโจนขึ้นต้นไม้แล้วสำรวจพื้นที่ป้องกันบุคคลภายนอก มีกล้องวงจรปิดทรงกลมทุกระยะ หนึ่งร้อย เมตรเพื่อตรวจจับผู้บุกรุก นพเก้าโคจรพลังยิงไปทางขวามือเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของกล้อง แล้วฉวยโอกาสกระโดดข้ามรั้วไฟฟ้า ห้า เมตร จากนั้นพุ่งออกไปด้วยความรวดเร็วเพื่อเพิ่มระยะห่างจากกล้องวงจรปิด หลังจากเข้าไปในป่าลึกประมาณ สองร้อย เมตรตามลำแสงนำทางสีทองเขาเจอเข้ากับสภาพแวดล้อมพื้นที่เปิดโล่งตรงใจกลางพื้นที่มีต้นอ่อนขนาดเล็กสีเขียวกำลังงอกด้วยความเร็วสูง
เจ้ารู้หรือไม่สิ่งนี้คืออะไร
ยินดีด้วย host พบต้นกายสถิตอายุ สามพันสามร้อยสามสิบสาม ปี สมบัติระดับตำนาน ออกผลอัศจรรย์หลังรับประทาน ปลุกกายาพิเศษแบบสุ่มตามความถนัดของผู้ดูดซับ ว่ากันว่าเมื่อต้นออกผลช่วงอายุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีช่วยปลุกกายาสวรรค์ อายุ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ปีปลุกกายาเซียน อายุ สามพันสามร้อยสามสิบสาม ปีปลุกกายาเสมือนเทพ อายุ หนึ่งหมื่น ปีปลุกกายาเทพเจ้า
แม่เจ้า นี่มันไม่มากไปหน่อยหรือ
เมื่อนพเก้าได้ยินก็ตกตะลึง จากนั้นเปลี่ยนไปเป็นความสุขทันที ความสุขช่างมาเร็วเกินไป นี่เขาเรียกกันว่าโชคหลังกลับมาเกิดใหม่หรือไม่ แต่เดี๋ยวก่อน เมื่อนึกได้ว่ามันยังไม่ออกผลเขารีบเก็บอารมณ์ฟุ้งซ่านทันทีแล้วรีบถามประเด็นสำคัญ
ระบบ เจ้าเปิดเผยตำแหน่งสมบัติให้แก่ข้า แต่มันยังไม่ออกผลด้วยซ้ำ
โฮสต์โปรดใจเย็น อีกไม่เกินห้านาทีต้นไม้จะเติบโตเต็มที่ แนะนำให้ host รีบเก็บเกี่ยวทันทีเมื่อออกผลก่อนที่ปรากฏการณ์ฟ้าดินจะเกิดขึ้น นพเก้าอดทนรออย่างเงียบๆ รอต้นไม้เติบโตเต็มที่จนกระทั่งต้นไม้สูงสามเมตร สภาพแวดล้อมเริ่มเปลี่ยนไป แรงดันปราณวิญญาณในพื้นที่เริ่มเพิ่มสูงขึ้นหนึ่งเท่า สองเท่า สิบเท่า ยี่สิบเท่า จนถึงหนึ่งร้อยเท่า ทันใดนั้นต้นไม้เริ่มเปล่งแสงสีทอง เปลือกหลุดลอกออกเผยให้เห็นเนื้อหยกสีเขียวมรกต ดอกตูมเริ่มเบ่งบานด้วยความเร็วสูงขึ้น นพเก้ารู้สึกเวียนหัวจากแรงดันปราณวิญญาณที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน เขารีบโคจรพลังปราณวิญญาณเพื่อใช้ห่อหุ้มร่างกายปิดกั้นพลังปราณเข้มข้นจากภายนอกที่ลุกล้ำเข้าสู่ผิวหนังและทวารทั้งเก้า จากนั้นเขาจ้องไปที่ผลไม้สีขาวที่สลักไปด้วยอักขระที่ดูมีมนต์ขลัง เขาเตรียมตัวจะพุ่งออกไปเก็บทันทีเมื่อนับเวลาในใจได้ครบห้านาที ทันใดนั้นผลไม้เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับจะซึมซับกฎแห่งสวรรค์และโลก โฮสรีบเก็บผลทันที อย่าปล่อยให้มันดูดซับกฎแห่งเต๋าเพื่อสร้างผู้พิทักษ์ นพเก้าโคจรพลังไปสู่กล้ามเนื้อขาและกระดูกสันหลัง จากนั้นเขาพุ่งออกไปอย่างลูกธนู เมื่อสัมผัสกับผลไม้ราวกับมีบางสิ่งจ้องมองมาที่เขา มันเต็มไปด้วยแรงกดดันจากอำนาจสะกดข่มที่มองไม่เห็น ชั่วพริบตาหลังเขาเก็บผลไม้ลงช่องทรัพยากร เจตนาสะกดข่มอันน่าสะพรึงกลัวได้ถอดถอนออกไปราวกับว่าสูญเสียวิธีการติดตาม โดยไม่ลังเล นพเก้าระเบิดพลังวิ่งออกไปด้วยความเร็วสูงก่อนถึงรั้วป้องกันผู้บุกรุก เขาควบแน่นพลังลมแล้วยิงใส่กล้องวงจรปิดสองตัวก่อนหนีออกไป เขาออกมาถึงเขตที่หนึ่งบริเวณน้ำพุ หลังปรับสภาพจิตใจและลมหายใจแล้ว เขาเดินไปทางทิศเหนือราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตอนนี้ข้าควรเข้าชั้นเรียนหรือไม่ หรือนั่งขัดสมาธิทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นพเก้าเดินช้าลงพร้อมกับใคร่ครวญช่วยไม่ได้เพราะประสบการณ์จากการถูกตามล่าทำให้เขาคาดคะเนสิ่งที่อาจมีผลกระทบต่อเขาได้หลายสิ่งหลายอย่าง มันมีความเสี่ยงที่จะเข้าห้องเรียนตอนนี้ เพราะก่อนคลาสช่วงบ่ายมีคนจำนวนมากเห็นเขาเข้าฌานในสวนพฤกษศาสตร์ หรือหากเขาอยู่ที่ใต้ต้นไม้จุดเดิมเมื่อปราณวิญญาณจากสมบัติที่เขาเก็บเกี่ยวปะทุขึ้นปรมาจารย์จำนวนมากจะต้องออกมาอย่างแน่นอน และเขาไม่สามารถปกปิดร่องรอยจากสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ได้ โฮสเป็นกังวลมากเกินไป วัตถุทุกอย่างที่เก็บลงช่องทรัพยากรจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกแม้แต่เต๋าสวรรค์ก็ไม่อาจตรวจพบ ระบบอธิบาย
นี่คือความพิเศษเพิ่มเติมของระบบ
เมื่อได้ยินคำอธิบายของระบบเขารู้สึกผ่อนคลายลงเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะถูกผูกมัดโดยระบบจี้หยกเดิมไม่สามารถทำแบบนี้ได้ นี่หมายความว่าเขาไม่ต้องกังวลเรื่องการติดตามจากกลิ่นอายสมบัติอย่างสมบูรณ์ นพเก้าตัดสินใจเลือกทางเลือกที่สองขณะที่เขาจะไปเข้าฌานใต้ต้นไม้ที่จุดเดิม เสียงแจ้งเตือนรางวัลจากระบบก็ดังขึ้น ยินดีด้วยโฮสต์ทำภารกิจจำกัดเวลา มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ใช้รัศมีตรวจจับสมบัติล้ำค่ารับสมบัติระดับตำนานภายในหนึ่งวัน รางวัลขั้นสูงสุด ช่องทรัพยากร สามสิบ ช่อง
ดี
นพเก้าลากเสียงยาวต้องรู้ด้วยว่าเมื่อมีช่องทรัพยากรเพิ่มขึ้น เขาสามารถเพิ่มสมบัติหายากหรือโอสถเพื่อเสริมพลังปราณฝึกปรือได้เร็วขึ้น ยินดีด้วยโฮสต์ได้ทำลายสถิติการฝึกปรือสร้างรากฐานที่มั่นคงเป็นบุคคลที่สามในเผ่าพันธุ์มนุษย์ รางวัล ปลดล็อกฟังก์ชันการอธิษฐานสมบัติมงคลมีโอกาสสุ่มฟรีสิบครั้ง
หืม มีระบบสุ่มกาชาด้วยหรือ
สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกงงงวย นี่ระบบกำลังเล่นตลกกับเขาหรือไม่ ปลดล็อกฟังก์ชันการอธิษฐานสมบัติมงคล มีโอกาสได้รับสมบัติสูงสุดในระดับเทพเจ้า รางวัลต่ำสุดเป็นระดับปัตตภีเป็นอย่างน้อย รางวัลประกอบไปด้วยเคล็ดวิชาฝึกปรือ ทักษะการต่อสู้ โอสถ อาวุธวิญญาณ สิ่งประดิษฐ์สนับสนุน สมบัติลับ และสมบัติธรรมชาติ นพเก้ารู้สึกทึ่งอีกครั้งโดยเฉพาะกับคำว่าสมบัติระดับเทพเจ้า ต้องบอกว่าบนแดนสวรรค์แม้แต่ตระกูลโบราณก็แทบไม่มีครอบครอง แต่กาชาจากระบบมันใจกว้างเป็นอย่างยิ่ง
อัตราส่วนแต่ละระดับเป็นเท่าไหร่ และมีเงื่อนไขการสุ่มมั้ย
แน่นอนว่าหากมีฟังก์ชันแบบเกมกาชายิ่งรางวัลสูงอัตราส่วนยิ่งต่ำ บางเกมสร้างเพื่อล่อลวงลูกค้าที่ต้องการไอเทมระดับสูง สามารถล้างผลาญทรัพย์สินจนหมดตัว กินมาม่าไปสามเดือนได้ มีอัตราส่วนจากการอธิษฐานคงที่ ระดับปัตตภี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับสวรรค์ สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับเซียน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระดับเสมือนเทพ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระดับเทพเจ้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โฮสต์สามารถแลกจำนวนการอธิษฐานจากการแลกเปลี่ยนช่องทรัพยากรได้
อะไรกัน ระบบ นี่เจ้าไม่ขูดรีดเกินไปหน่อยหรือ
นพเก้ายังไม่ทันได้อธิษฐานก็เริ่มรู้สึกหัวร้อนทันที อัตราส่วนนี้มันบ้าเกินไป นอกจากนี้การอธิษฐานแต่ละครั้งต้องใช้ช่องทรัพยากรอีก นี่มันตัดขาดเส้นทางความร่ำรวยชัดๆ โฮสต์สามารถอธิษฐาน สิบ ครั้งหรือ หนึ่งร้อย ครั้งพร้อมกันได้ ช่วยเพิ่มโอกาสให้ host ได้รับรางวัลระดับสูงขึ้น และในทุก หนึ่งร้อย ครั้งระบบจะการันตีให้ host สามารถรับรางวัลระดับเทพเจ้าอย่างน้อยหนึ่งชิ้น ระบบไม่สนใจคำพูดของนพเก้า มันยังคงขายของต่อไป นพเก้ารู้สึกพูดไม่ออก ขณะที่เขากำลังจะสาปแช่งระบบ ลำแสงสีทองได้ปะทุขึ้นสู่ขอบฟ้าที่เขตสวนพฤกษศาสตร์เขตที่สอง